สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บุญเติมมาบ้านพี่ชาย มาดูต้นสตางค์ต้นนี้มันโตไวจริงๆ เมื่อก่อนต้นนี้เดียว โอ้ ต้นยังไม่ถึงแค่เอวด้วยมั้ง นี่โตมาแล้วนี่ ต้นสตางค์พี่ชายบอก สวย ต้นสตางค์สูงท่วมหัวแล้ว จากเมื่อก่อนนี้แค่เอว เจอฝนเจออะไรโหงามมากมาย ต้นสตางค์ดอกสวยงามสวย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  ผึ้งก็มาตอมกินน้ำหวาน สวยงามมากมายครับพี่น้อง ต้นสตางค์